ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ป่ายางเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ผมจะพามา กรีดยางด้วย มีดทรงขวานนะครับ ตองเก้า 29ทรงขวานครับ เพิ่งกรีดครั้งแรกนะครับ เพิ่งลองครับผม ไม่เคยกรีด นี่ครับเป็นของตองเก้านะครับ วันก่อนก็เอาไปกรีด ยางแก่ อยู่นะครับผม ก็เริ่มติดใจเลยนะครับทรงขวาน กรีดยางเปลือก หนาเนี่ยได้เลยครับ เพราะว่าร่องมันจะเป็นร่องตัวยูนะครับ ร่องมันจะกว้างๆหน่อยครับผม กรีดยางเปลือกหนาเปลือกแข็งได้ดีมากครับกรีดได้นิ่มมือมากครับผม ดูหน้าโค้งนะครับตัวนี้โค้งเข้าในตัวนี้โค้งออกนอกนะครับ หน้าโค้งก็กรีดได้สบายครับ หลบปุ่มหลบอะไรก็ คล่องตัวมากครับมีดรุ่นนี้ครับผม จากที่ผมได้กรีดดูนะครับ สำหรับ มือใหม่ผมแนะนำเลยนะครับผม มีดทรงขวาน สำหรับมือใหม่ที่กำลัง หัดกระตุกข้อมือนะครับ ทรงขวานจะ กระตุกได้ ดีมากเลยนะครับผม เผื่อท่านใดจะ กำลังจะหัดไอกระตุกข้อมือนะครับ มันจะกระตุกคล่องมากครับ มันจะไม่เหมือนไอ้มีดธรรมดานะครับ มีดแมคโครก็ กระตุกได้ครับแต่ไม่คล่องเหมือนกับทรงขวานนะครับ เพราะว่ามีดแมคโครใบมันยาวนะครับผม ทรงขวานจะคล่องกว่านะครับ กรีดก็กรีดเปลือกบางได้ดีนะครับ กรีดเปลือกยางได้ดีแล้วก็กระตุกได้ดีนะครับมีดทรงขวานครับผม เข้าโค้งก็ได้นะครับ สำหรับมือใหม่ผมแนะนำเลยนะครับผม นี่ครับ มันจะคล่องมากครับ มันจะไม่เหมือนมีดธรรมดานะครับ รูปทรงอาจจะคล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนนะครับ มันจะจิกง่ายแล้วก็กรีดง่ายกว่าครับผม กรีดเปลือกบางได้ดีมากครับ นะครับ จะม้วนมาเป็นสปริงเลยนะครับผม แต่แนะนำให้กรีดยางเปลือกน้ำดีกว่านะครับรุ่นนี้ ขนาดร่อง65นะครับ ร่อง65แต่มันเป็นร่องยูนะครับ องศามันก็65ครับแต่ร่องเป็นร่องยูร่องมันกว้างครับผม ถ้ากรีดยางเปลือกบางมันจะทำให้ยาง ทะลักออกข้างได้ครับ ถ้าเป็นยางหนุ่มยางเปิดใหม่ผมแนะนำให้เป็น องศา65ร่องวีมากกว่านะครับ มันจะกรีดง่ายกว่านะครับผม แต่เรื่องเข้าโค้งเรื่องกระตุกเนี่ยสบายมากครับ รุ่นนี้ สำหรับมือใหม่หัดกระตุกข้อมือเนี่ยแนะนำเลยครับผม นี่ครับ มันจะม้วนมาเป็นสปริงเลยนะครับ นี่ครับผมเปลือกจะบางมากครับผม กรีดเปลือกได้บางแล้วก็จะม้วนมาเลยครับ นี่ครับ มือใหม่ต้องลองแล้วนะครับ แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อก็ ดีทุกเล่มนะครับ อยู่ที่ว่ารุ่นไหนยี่ห้อไหนจะ เป็นถนัดแบบไหนนะครับ ก็เหมือนกับคนนะครับความสามารถแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับผม แล้วแต่เราจะเลือกใช้นะครับ เลือกมีดให้เข้ากับหน้างานเราด้วยนะครับผม มีดก็มันเป็นร่องกว้างน้ำยางก็จะ ไหลดีกว่าร่องแคบหน่อยนะครับ แต่องศา 65 เหมือนกันครับ น้ำยางจะออกไม่ออกก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะครับผม มีดไม่คมก็ไม่ออกนะครับ นี่ครับหน้าโค้ง หน้าโค้งก็กรีดได้สบายมากครับ น้ำยางก็ไหลดีครับผม ต้องลองนะครับไม่ลองไม่รู้ครับผมลองแล้วจะติดใจนะครับผม ขนาดผมยังติดใจเลยครับเดี๋ยวนี้ นี่ครับ จะม้วนมาเป็นสปริงเลยนะครับ เปลือกก็จะบางๆนะครับ นี่ครับ จะม้วนมาเลยนะครับผม ขี้ยางจะสวยมากครับหมายขี้ไม้ก็จะสวยมากครับผมไม่ใช่ขี้ยาง น้ำยางไหลตามมีดมาเลยนะครับถ้ามีคม นี่ครับ กรีดคล่องกระตุกง่ายครับผมเดี๋ยวผมจะพาไป ชมผลงานนะครับว่าจะออกไหมนะครับ ที่ผมได้กรีดไว้กับมีดทรงขวานนะครับผม นี่ครับ อันนี้เป็นมีด2ของ251ครับ จะไม่ค่อยออกหน่อยนะครับ ในถ้วยจะเป็น2มีดครับ ถ้วย2ลิตรนะครับผม นี่ครับ ประมาณนี้ครับผม คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณครับ